สวัสดีค่ะ อยู่กับ Chanee Mee Cheese ค่ะชะนีไทยในฝรั่งเศสค่ะสะใภ้ฝรั่งเศสมาอีกแล้วจ้ะแม่มาอัปเดตการเข้าประเทศไทยนะคะ ปรับมาตรการใหม่กันอีกรอบหนึ่ง 2 วันที่แล้วนะคะ เพิ่งมาอัปเดตเกี่ยวกับมาตรการใหม่ในการเข้าเมืองไทยตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ มาวันนี้ค่ะ อัปเดตกันอีกแล้ว เพราะว่าศบคนะคะก็ประชุมใหญ่วันนี้ค่ะ แล้วก็มีมาตรการใหม่ที่ออกมาแก้ไขจากมาตรการที่ประกาศไป ซึ่งมาตรการนั้นๆนะคะ อย่างที่เล่าให้ฟังว่าได้ข้อมูลมาจากสถานทูตไทยประจำกรุงโซลประเทศเกาหลีนะคะ แล้วก็แม่นะคะก็ได้ cross check แล้วก็คือแบบเช็คอีกทีกับสถานทูตญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งข้อมูลเนี่ยก็คล้ายกันค่ะ อย่างที่ บอกไปนะคะคราวก่อนว่านะคะว่า Sandbox มันจะเหลือกักตัว 5 วันค่ะ แต่ตอนนี้นะคะให้จำใหม่ค่ะว่าเป็นกักตัว 7 วันแล้วจ้า ไป ให้กลับไปกักตัว 7 วันเหมือนเดิม ก็คือเป็นมาตรการที่ประกาศออกมาแล้วไม่ได้ใช้ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะที่นั่งฟังไลฟ์เมื่อเช้านะคะจากศบคแถลงออกมานะคะ ก็มาตรการที่บอกว่าจะให้ใช้ ATK แทน PCR หลังวันที่ 16 อันนั้นก็ตกไปค่ะ ซึ่งเป็นมาตรการที่ประกาศออกมาอีกวันหนึ่งนายกประกาศเองว่าให้เลิกใช้ วันนี้ก็เป็นทางการค่ะ ศบคก็ประกาศอีกรอบหนึ่งนะคะว่า ATK นั้น ไม่มีการใช้แทน RT-PCR และอีกอันหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเรื่อง การจองโรงแรมที่พักค่ะ ใบจองโรงแรมสำหรับการเข้าประเทศแบบ Test and Go และ Sandbox นะคะ ซึ่งในการลงทะเบียนขอ Thailand Pass เนี่ย มันจะต้องใช้ใบที่ยืนยันการชำระเงินค่าจองโรงแรม ค่าตรวจ RT-PCR แล้วเมื่อวานซืนเนี่ยก็ได้อัปเดตข้อมูลจากสถานทูตไทยประจำกรุงโซลเกาหลีใต้นะคะว่าจะต้องเพิ่มคำว่ามีการตรวจ ATK ด้วย ซึ่งวันนี้นะคะ แม่ก็ตั้งใจฟังมาก <laughs> ตั้งใจฟังคุณหมอ เขาแถลง แต่เขาไม่ได้พูดถึงตรงนี้นะคะ ว่าจะต้องมีการ เพิ่มคำว่าตรวจ ATK ไปในใบจองโรงแรม แต่คือมันจะต้องมีการตรวจอยู่แล้วค่ะ อย่างเช่น สำหรับ Test and Go เนี่ยมาถึงปั๊บก็คือตรวจ RT-PCR พอวันที่ 5 หรือวันที่ 6 หรือเมื่อมีอาการเนี่ยก็ให้ตรวจ ATK ด้วยตนเอง ซึ่งมันอยู่ในกฎเก่าอยู่แล้วนะคะสำหรับ Sandbox ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็คือจะต้องตรวจ ATK ค่ะ ทีนี้อ้าวแล้วผลจะไปบอกใคร เพราะว่านักท่องเที่ยวเวลาเข้าไปเนี่ยจะต้องโหลดแอปหมอชนะค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะต้อง ใส่ข้อมูล ลงไปในแอปหมอชนะค่ะว่าผลการตรวจ ATK ที่ตรวจด้วยตนเองเนี่ยมันเป็นยังไง ทีนี้ก็มาพูดถึงว่าไอ้ใบจองโรงแรมเนี่ยสรุปจะต้องขอใหม่ไหมสำหรับคนที่ขอ Thailand Pass ผ่านแล้ว อันนี้นะคะก็อ้างอิงข้อมูลจากสถานทูตไทยประจำกรุงโซลนะคะเขาได้คอมเมนต์ตอบว่าสำหรับคนที่ขอ Thailand Pass ผ่านมาได้ QR Entry Code แล้วเนี่ยก็เตรียมตัวเดินทางไปเลยค่ะไม่จำเป็นจะต้องขอใบจองโรงแรมใหม่นะคะอันนี้แต่สำหรับใครที่ คิดว่าอยากเดินทางอยากได้ความสบายใจนะคะก็สามารถ LINE หรือว่าส่งอีเมลไปหาที่โรงแรมได้นะคะอันนี้พูดถึงคนที่กำลังจะเดินทางหลังวันที่ 16 ธันวาคมนะคะใครที่เดินทางก่อนหน้านี้ก็ตามเดิมตามนั้นไปเลยค่ะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าใครเหยียบเมืองไทยวันที่ 16 ธันวาปั๊บนะคะแล้วก็อยากซื้อความสบายใจไม่ซื้อหรอกอยากได้ความสบายใจนะคะก็ให้ขอกับ ที่โรงแรมค่ะให้เขาเพิ่มคำนี้ออกมา แล้วก็เพิ่มเติมจากวิดีโอที่แล้วนะคะวิดีโอที่แล้วเนี่ยปุ้มได้พูดว่า อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะได้มีท่านหนึ่งนะคะที่มาคอมเมนต์ในใต้วิดีโอของปุ้มนะคะวิดีโอที่แล้วอะค่ะ เขาบอกว่าเขาได้ติดต่อทางโรงแรมไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ทางโรงแรมเนี่ยก็บอกว่าไม่มีการคิดเงินเพิ่มคือมันรวมอยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้เลยนะคะคนที่เข้าแบบ Test and Go นะคะแพ็กเกจที่ท่านได้นะคะจะต้องมีค่ารถรับจากสนามบินไปที่ตรวจแล้วก็ไปโรงแรมนะคะหรือบางโรงแรมเนี่ยก็อาจจะมีจุดตรวจที่โรงแรมเลยแต่บางโรงแรมเนี่ยเขาจะมีโรงพยาบาลคู่ปฏิบัติการนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็รับจากสนามบินไปตรวจแล้วก็พาไปพักผ่อนที่โรงแรมรอผลนะคะ อันที่2ที่ต้องมีนะคะก็คือค่าตรวจ RT-PCR 1 ครั้งค่ะแล้วก็อันที่3นะคะก็คือชุดตรวจ ATK นะคะหรือว่า Auto Test Self Auto Test เนี่ยต้องมีเหมือนกันแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Thailand Pass นะคะเขาก็ได้ระบุว่า ในใบจองโรงแรมเนี่ยมันจะต้องชำระเงินเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้รวมค่าที่พักและค่าตรวจ RT-PCR 1 ครั้งอีกอันนึงเป็นจุดสำคัญเลยนะคะที่มีคนสงสัยมากเรื่องการเข้า Sandbox ค่ะเพราะเมื่อวันก่อนเนี่ยข้อมูลที่ได้มานะคะเขาบอกว่าคนที่จะเข้า Sandbox ถ้ามีพาสปอร์ตไทยไม่ต้องตรวจโควิด -19 อันนี้ก็ตกไปนะคะไม่ผ่านค่ะกลับมาใช้มาตรการเดิมนั่นก็คือคนที่จะเข้าเมืองไทยแบบ Sandbox ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ต Sandbox หรือสมุย Plus หรือพื้นที่อื่นที่เปิดแบบ box นะคะ ถือพาสปอร์ตไทยหรือต่างชาติก็จะต้องตรวจโควิด -19 จะต้องมีผลตรวจแบบ RT-PCR 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทาง confirm อันนี้ก็ confirm นะคะ จากศบควันนี้ค่ะ อีกจุดหนึ่งค่ะ ก่อนที่จะเริ่มไปดูรายละเอียดอื่นๆนะคะ นั่นก็คือการเดินทางของเด็กค่ะ ที่ปรับปรุงแล้วก็แน่นอนดีขึ้นนะคะทำให้เด็กเจ็บตัวน้อย นั่นก็คือเด็กอายุต่ำกว่า 6 ขวบค่ะ ต่ำกว่า 6 ขวบนะคะ ก็คือตั้งแต่ 0 ถึง 5 ขวบค่ะ ไม่ต้องตรวจ RT-PCR 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทางค่ะ และเมื่อถึงประเทศไทยนะคะ ก็ใช้การตรวจน้ำลายแทนค่ะ ก็ไม่ต้องแหย่จมูกนะคะ อันนี้ก็ถือว่าดีค่ะ เด็กน้อยจะได้ไม่ต้องโดนแหย่จมูกเนาะ แล้วก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางด้วยนะคะ แต่สำหรับเด็กตั้งแต่อายุ 6 ขวบขึ้นไปนะคะ ยังจะต้องมีการตรวจ RT-PCR 72 ชั่วโมงนะคะ และผลตรวจต้องเป็นลบค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ นี่แหละค่ะที่มาสรุปให้ฟังนะคะ ว่าหลังวันที่ 16 ธันวาคม ปี 64 นี้ ถ้าจะเดินทางเข้าเมืองไทย ต้องเตรียมตัวยังไง และต้องใช้อะไรบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามวิดีโอแล้วก็ให้กำลังใจกันมานะคะ และฝากวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งริงๆนะคะ เวลามีวิดีโอใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้ามาดูกันค่ะสำหรับวิดีโอนี้ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ สุขภาพแข็งแรง สู้ภัยโควิดไปด้วยกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ